ช่วยไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ใช่เป็ดตอนนี้นะเนี่ยไปตามน้องแพทไปเลย
หนูเหรอ
ให้ให้ช่วยใช่
พี่หิว
พี่หิวเหรอ งั้นเอา
เฮ้ยเอฟ
เอาใคร
ตัวกินศพเดี๋ยวก่อน
พี่เอฟจะเอาใครเอาใครเอาใคร
เอฟเป็นตัวกินศพ
พี่เต้บอกกินศพอ่ะ
เอฟมันกินศพแต่มันต้องฆ่าก่อนแล้วค่อยกิน
อ๋อเอฟเป็นคานิบาล
ไม่ใช่
พี่เอฟเอาใครพี่เอฟเอาใครใครรังแกพี่
อะไรอะไร
พี่ฟุกเหรอ
พี่ฟุก เอาเดี๋ยว เอาสรุปไม่ได้กินแถมยังโดนคืบ
เอ้าแล้วทำไมไม่กินอุตส่าห์ให้อาหารน่ะแล้วพี่เอฟบอกว่าอยากกินน่ะก็เลยให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะ Silencer อุ้ยหนูอยากเล่นอะไรที่มานานแล้ว เอาเราพวกไปต่อ
เอาละพักพวกไปต่อ
ทำอะไรอ่ะหนุ่มน้อย
เอาล่ะ player สามเจ็ดสองเจ็ดผมขออนุญาตตรวจค้นหนะครับ คุณแอร์ยืนนี่นะครับ player เจ็ดสามสามเจ็ดสองเจ็ด
อะไรนะอะไรนะ
ขอตรวจขออนุญาตตรวจค้นหน่อยฮะ
มึงมึงเดินลงมาข้างล่างนิดนึงมึงเดินลงมาข้างล่าง
เอ้า อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มันคือ
ที่ใครอยู่ข้างบนน่ะ ที่ใครอยู่ข้างบนน่ะด้านบนโคมไฟอ่ะแล้วพี่เห็นปะใครอยู่ข้างบนโคมไฟ
หนูเห็นพี่เอกยิงอ่ะ
ฮะ
พี่เอกไม่ได้
อยู่กับพี่
ล่างอ่ะ
เอ้าแล้วคนที่เดินมาปาดตรงกลางคือใครอ่ะ
เธอเธอเขามีคำอธิบายผมอ่ะอยู่กับแทนนี่เว้ยแล้วผมเป็นโลที่เข้าตู้ได้ใช่ปะผมก็เข้าไปแกล้งแทนนี่แล้วผมบอกสาม สอง หนึ่งแทนนี่วิ่งหนีพี่ให้ทันนะ ทีเนี้ยพอผมเปิดออกมาผมวิ่งไล่แทนนี่แทนนี่วิ่งไล่ผมแล้วแปลงร่างเป็นพี่เอก
ใช่
ใช่ก็ถึงงงว่าทำไมแทนนี่ตาย
มันขโมยรถกูไปอ่ะ
ใช่ขโมยรถพี่เอกไป
เออก็งงว่าพี่เอก เอ เอฟ เค แล้วทำไมพี่เอกไปฆ่าได้ไง
น่าจะเป็นแพทไมกเต้
ไม่ใช่หนู
แพทแน่เลย
เออเป็นหนูอีกแล้วอ่ะหนูเห็นคนปลอมตัวมานะพี่เจมส์ตัดแว่นใหม่เดี๋ยวนี้
เจมส์อย่าแกล้งน้อง
โอ้แล้วหนูเฉยเลย เลื่อนแล้วนะ โห โลที่น่าสนใจ พ่อหมอ
เกิดดีดี
ว่าของจริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ของปลอม
เขาเป็นโลอะไรอ่ะ
โลละสามสิบ
น่ารัก
น่ารัก
สาบานเลยเหรอ
ไปก่อนนะ
ไม่ได้ตังไปไหน
ลงท่อ ลงไปฆ่าคนแป๊บ โจรมุมตึกพี่ลี่ไปไหนพี่ลี่รู้ไหมว่าครั้งที่แล้วหนูยังไม่ได้ฆ่าพี่ลี่เลย หนูจะฆ่าพี่ลี่ให้ได้ เดินคนเดียวก็ไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเดิน stick ก็ไม่มีใครโหวตเราฉะนั้นแล้วอ่ะเราต้องเดินแบบว่าไม่ปกติ
กดก่อน
กดกดกด
เดียว
หมดแล้ว
สัตว์เลยเอ้ย
สุดยอดยังไม่มีใครตาย
ดูก็ตายแล้วเมื่อกี้
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟไม่อยากไปโลกวิญญาณแล้ว
กูกูจะไปโลกวิญญาณคนแรกไม่ได้นะเว้ย
ใครมีความน่าสงสัยในตัวเองไหมครับ
แต่พี่เอฟตะเกียน่าสงสัยจริง
ใช่ใช่พี่เอฟบอก
ความสามารถในการส่งคนไปโลกวิญญาณได้อะไร
ใช่แปลกๆมาก
งั้นเราโหวตพี่เอฟกัน
ล้อเล่นเหรออย่าโหวตอย่าโหวต
รู้สึกไม่ดีเวลายืนอยู่ใกล้พี่เอฟเดนโนแน่นอน
เดนโนต ที่ไม่ใช่คีระ
ผมว่า
อย่าโหวตอย่าโหวต skip skip
ไม่ไม่
พี่ฟุกโดนผมแน่
หนูมีความแค้นกับพี่เอฟ
อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เบานี่เบานี่เบานี่ เบานี่เบานี่เบานี่
เราบอกว่ากันเองแล้วเรา
เบานี่
สี่สี่จตุรธาตุ
เบานี่เบานี่
ไม่ได้ไม่ได้นะขนาดไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เบานี่ติดคุก
ติดคุกเฉย
ใช้สติครับใช้สติ พี่ฟุกเจอกันพี่เอ้ยเกิดตรงนั้น
เจอกันเจอกันมาด้วยกัน
ไปไปพี่ฟุกเรา นานๆทีเราต้องสัมพันธ์ทำไมติดกันละ
อืม ต้องทำยังไงให้เขาสงสัยเราคือปกติแพทเป็นโดโดแล้วเขาไม่ค่อยโหวตแพทเท่าไหร่อ่ะเขาไม่เชื่อว่าแพทเป็นโดโดด้วยล่ะเดี๋ยวโดโดมันเล่นยากอ่ะเล่นยังไงให้ชนะวะปกติแพทไม่ค่อยมีบทสนทนากับใครที่แบบว่าทำให้ตัวเองแบบดูโลกนอกจากว่า สถานการณ์มันจะพาไปให้แบบว่าให้เราดูเป็นแบบ โดโด
นกพิราบจะชนะ
ขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครไอ้นี่เหรอ
มันมีนกพิราบด้วยเหรอพี่เอก
มีแน่เลย
ผมขอท้าทายตั้งเลยนะฆาตกรอ่ะฝีมืออ่อน
ด่าผม
ผมเองก็คิดเหมือนหัวหน้าผม
โบเทสหรือเรียกคนออกไปจัดการอะไรเลย
อาจจะเป็น killer มือใหม่
งั้นเราต้องช่วยฆาตกรโดยการบอกว่าพี่ฟุกกับเจมเป็นคู่รักกัน
ท้าทายเลยถ้ามีจริงก็ยิงมาเลยต้องห้าวอย่างนี้นี่คู่รักเออ มาดิครับ
เราไม่ได้แล้วกัน
อ้าว
ตาที่ผมพี่ฟุกไม่รอดแน่เลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาดิพี่ฟุก เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวทำไมเข้าคุกหน่อยแล้วกัน
Bad timing
แค่มี quest เดียว
เฮ้ยใช่สิ
แล้วไฟมันไหม้อะไรทุกราวเลยเนี่ย
เฮ้ยใครอะ
อะไรอะใครตายอะ เอาไม่ได้คู่เอาไปคู่รัก
อ้าวเป็นคู่รักจริงเหรอเนี่ย
คุณนักคลา
เป็นคู่รักจริง
ไอ้เจกูบอกแล้วอย่าไปลบหลู่
ผมเห็นลุงนายปาด
ไม่พี่อย่าปาดที่นี่
ไม่ผมเป็นนกพิราบ
เอ้าไม่ ผมไม่ได้ปาดแน่นอนผมไม่ได้ปาดแน่นอนระยะตะเกียบมีคนปาดได้แค่สองคนคือพี่เอฟกับพี่ลี่
ไม้กับผมที่ระยะปาดได้อะ
บ้าไม่ใช่แน่ๆถ้าระยะปาดผมจะผมจะต้องตัวกระตุกไปฝั่งโน้นที่พี่จะพี่จะลากผมไปตายด้วยอย่างนั้นเหรอ
เช่นหนูเปิด rune wind walk ปะเนี่ยหนูเดินเข้ามาก่อนที่มันไฟจะไหม้อีกนะ
ผม confirm ได้อย่างหนึ่งอะว่าเกมเนี้ยแพตตี้ไม่ได้เป็นถ้าแพตตี้เป็นคนตายบึ้มบ้ามไปหมดละ
รอบนี้เล่น safe ไง
แสดงว่าตะเกียคนปาดไม่ใช่เราทั้งคู่เพราะว่าคนตายอ่ะเป็นอีกคนนึงพี่เป็นคู่รักไง
พี่เอกผมจะทำตามที่พี่สงสัยไว้
แน่นอน
แน่นอน
ใครโหวตกูเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะ ไอ้เหี้ย โอ้ my god ช่วยด้วย
เฮ้ย อมกุญแจ
มาพี่ลี่พี่ลี่
พี่พี่อยู่อยู่สอนอแน่นอนน้องแพ้เป็นหรือเปล่า
อืมไม่บอก
ทันเลยว่า
ไม่
หันแล้วผมบอกเลยผมผมหมด
อ้าว
วัด เอาไม่ใช่หรอคือคือพี่พี่ใส่ memory card ไปให้เอฟว่าเต้เป็นเชื่อพี่ดี
ก็เลยปาด
แล้วเอฟก็ทำตามเจตจำนงที่ได้ install ไว้
หน้าต้อง skip หรือเปล่าพี่ตอนนี้
คนที่น่าสงสัยที่สุด คืออาลีฟีนเว้ย
งั้นโหวตพี่อาลีฟีน
เฮ้ยคิดเหมือนกันเลยพี่
sabo แรกไปอยู่ข้างล่างอ่ะ
หนู
กด sabo คือคนด้านล่างนะ
อ้าว
มีข้อมูลให้เข้าดี
ไม่มีใครเลยมีแค่หนูคนเดียว
เป็นผีเป็นผีกดหรือเปล่า
เออเป็นผีกดมันขึ้นนะพี่
อาลีฟีน
นะลาก่อนนะ
bye bye พี่เอฟ
โดนลงมาฆ่า
ไม่เป็นไรนะ
เหลือไหมกินด้วยกินด้วย
ผมไม่รู้ไม่ใช่มันมีพิธีไทยหรอใครนะ
ใครโหวตอาลีฟีนอ่ะ
หนูโหวต
โอ้ผมเปล่านะ
ผมโหวต
อันนี้ก็คือเราก็อยู่ให้พี่ลีพายป้ายเชื้อ
อืมใช่
อย่างน้อยอย่างน้อยก็รู้ว่าพี่ลีไม่น่า
หรือไม่ก็ต้องฆ่าพี่ลี่ก่อน
ไอ้สองคนนี้มันไม่ชอบมาแบบคน ไม่ระวังพี่ลี่แล้ว
แน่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 
โอเคอันนี้เราก็ได้
โอเคคือผมอ่ะให้เกมจบตั้งแต่ตั้งแต่สาม turn ที่แล้วแล้ว
ด้วยด้วยวิธีไหนอ่ะ
พี่เจมตายเพราะว่าพี่กิฟฆ่าในห้องไฟไหม้พี่แล้วผมมาเป็น mimic แล้วพี่เจมอาจจะเป็นคู่รักข้ามสายพันธุ์
ไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้เพราะหนูคือ mimic หนูเป็น mimic น้องพีขโมย role หนู
ไม่เชื่อไม่เชื่ออย่างเดียว
เสียงหาย
เออเราน่าจะไม่รอดแล้วแหละแพท
ไม่แต่เราเป็นคนดีไง
ใช่แต่ว่าพี่กิ๊ฟมันน่าจะเป็นฆาตกรแน่เลยพี่มันไม่น่าโกหกว่าไม่หรือว่าไงวะแล้วเชี่ยไม่รู้แล้ววะ
ไม่รู้คือหนูว่าเป็น mimic เนี่ย
พูดปุ๊บพูดปุ๊บมาปั๊บ
หนูว่าเป็น mimic ไอ้น้องพีขโมย role หนู
แสดงว่าพี่เป็นฆาตกรมั่วซั่ว
ใช่
เนี่ยเชี่ย
หรืออาจจะซิ่ง
เราสิ่งเออว่ะ
แล้วแพทเป็นฆาตกรวะแล้วบอกว่าเป็น mimic
ไม่หนูเป็น mimic อะแต่หนูไม่เดินเจอใครเลย
ถ้าแต่ถ้าพี่เอกตายแสดงว่าไอ้แทนแน่เลยว่ะเขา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 ไหม
เขาไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว
เขาตอนนี้เอาหมดแล้ว
คนละครั้งไง
ลมตดมาเชียว
ไม่ตาย
พี่ลี่จะชนะแล้วพี่ลี่จะชนะแล้ว ไปจ้าไปไปกระดิ่งกระดิ่งหนูหมดแล้วหนูหมดแล้ว
กระดิ่ง
อ๋อเชี่ยเกือบแล้ว
เป็นศพใครวะ
เอ้า
เฮ้ย
แล้วทำไมผม report เนี่ย
ชัดเลยพี่แทนนี่หนูเห็นนะ
แพตตี้เป็น
หนูเห็นว่าพี่นั่นแหละเป็นคนปาด
แทนแน่นอน
กล้าพูดออกมาได้
เดินถึงกระดิ่งแล้ว
เดินออกมาปุ๊บศพหล่นปั๊บเลย
ไม่ใช่ผมพี่พี่เอกพูดผมได้พี่พี่เอกรู้โลผม
เป็นพี่แทนนี่แน่นอนครับอันนี้เห็นกับตา
ไม่ใช่ไม่ใช่แพตตี้
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ถึงเวลาแล้วแหละที่แทนต้องไป
เดี๋ยวหมดอะไรกันอ่ะ
หมดแพตตี้พี่
หนูเห็นพี่แทนนี่นั่นแหละหนูเป็น mimic จะมาบ่นหนูทำไม
เห็นก็บ้าแล้ว
ก็เห็นไง
เฮ้ย
เย้
น้ำหาชาไข่มุก
อ้าวระเบิดพี่เก็บ ไม่ได้ report อ่ะ
ไอ้อ้วนเก่งมาก
เย้ เขาโคตรเก่งไงอ้วน
เล่นไม่ได้เลย